On air ที่เมืองจีนแล้วค่ะสำหรับภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้นะคะ ที่อัญญามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคุณนี่เลยลีจ้าฉีนะคะ ซึ่งเป็น King of Lipstick หรือว่า Lipstick King ก็ได้นะคะ Influencer แล้วก็นักไลฟ์อันดับ1ของประเทศจีน หรือว่าของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ได้เป็น Guinness World Record มาด้วยนะคะ ว่าเป็นคนที่ สามารถรีวิวลิปสติกนะคะ ได้จำนวนสีมากที่สุดในเวลาจำกัดในกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นี่แหละ อันนี้จำตัวเลขไม่ได้ แล้วก็เป็นผู้ชายที่ไลฟ์1วันในวันคนโสด 11 11 นะคะ ไลฟ์ชนะแจ็คหม่าแล้วก็ทำรายได้ได้ 145 ล้าน US ดอลลาร์ภายใน 1 วันจ้า โอ้โห ปรบมือสิคะ ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เอ๊ะว่าเขาคุยกับใครเนี่ย เขาคุยกับหลานม่าเหรอ
Oh, I need many flower.
Many flowers? Yeah,
Flower, flower.
flower.
No, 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 no. 这个
Ah,
yellow, yellow.
okay. Yellow.
Yellow.
อย่างที่เห็นเลยนะคะภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้ก็มีหลานม่าหรือว่าน้องบิวกินนะคะ ร่วมแสดงด้วยเนาะในโฆษณาชิ้นนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอัญญาก็ได้มีโอกาสได้ไปอยู่หน้าเซตตรงนั้นวันที่เขาถ่ายกันด้วย เพราะว่าต้องเข้าไปพูดคุยแล้วก็ train เรื่องเพลงให้กับคุณดีเจฉีก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะมาอัดเพลงตอนเย็นนะคะ ซึ่งอัญญาเนี่ยได้มีโอกาสไปดูแลเรื่อง เพลงประกอบภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ทีม Listen Zhong เนี่ยก็ได้ดูแลเรื่องของภาคดนตรีการ mix เสียงต่างๆนะคะ ของโฆษณาเพลงประกอบโฆษณาชิ้นนี้ด้วยเช่นกัน ต้องขอบคุณลูกค้าขอบคุณทีมงานทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจ Listen Zhong ไว้วางใจอัญญานะคะ ให้ทำงานชิ้นนี้ออกมาซึ่ง เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็คุณหลี่เจฉีก็เป็นมืออาชีพมากๆนะคะ ในการทำงานถึงแม้จะถ่ายมาทั้งวันแล้วก็เหนื่อยมากๆ แต่ว่าพอถึงเวลาที่เขาจะต้องมาร้องเพลงเนี่ย เขาก็สามารถที่จะทำได้ดีนะคะ แล้วก็เต็มที่มากๆ แล้วเราให้เกียรติซึ่งกันและกันในการทำงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วหวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกในเร็วๆนี้ค่ะ